สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะฮะโดยรอบนี้ครับได้มีโอกาสพิเศษอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ในการมาดูครับคันจริงครับกับรถ Eco Car ที่เพิ่งปรับหน้าตาใหม่ในอีกหนึ่งรอบนะฮะรอบนี้ฮะเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะครับทั้ง Toyota Yaris และก็ Toyota Yaris ATIV นะฮะแถมมีชุดตกแต่งพิเศษอีกด้วยนะฮะ มีรายละเอียดของแต่ละคันเป็นยังไงบ้างวันนี้เราได้อยู่กัน2รุ่นนะฮะส่วนรายละเอียดแต่ละคันจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันครับเอาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนันรุ่นแรกเลยนะฮะที่เราจะมาดูรอบคันกันนะครับว่ามีสิ่งอะไรที่เพิ่มเติมมาใหม่เป็นชุดแต่งแบบไหนบ้างนะฮะ โดยตัวนี้นะครับจะเป็น Toyota Yaris Sport Premium X Urban นะฮะก็คือ X Urban เนี่ยมันจะเป็นตัวชุดแต่งนะต้องบอกก่อนมันเป็นชุดแต่ง ที่เพิ่มเติมมาจากตัว Yaris Sport Premium X นะฮะรุ่นบนสุดนะฮะของตัว Yaris รุ่นใหม่ในรอบนี้นะฮะ สิ่งที่เพิ่มเติมมามีอะไรบ้างนะฮะจริงๆเนี่ยแนวคิดในการออกแบบนะเขาจะเป็นแบบแนว Modern and Cool นะฮะการแต่งนะฮะเพื่อให้แบบออกเป็นแนว crossover มากขึ้นนะฮะจะดูแตกต่างจะเห็นได้ว่ารถนะฮะมันจะดูสูงขึ้นนะ ถ้าจะสังเกตดูนะถ้าจะเปรียบเทียบอันนู้นอาจจะดูอย่าง ATIV ตัวนู้นนะฮะ กับดูตัวนี้ตัวนี้จะถูกยกให้มันสูงเยอะขึ้นนะฮะ ตัวนี้ ให้ดู รายละเอียดนะครับมีอะไรบ้าง จริงๆมันจะมีชุดแต่งนะฮะเพิ่มเข้ามานะฮะตัวสปอยเลอร์แบบนี้นะฮะตัวนี้เลยที่จะเพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นชุดเดิมนะครับแบบ mesh นะฮะแบบ mesh ก็ตามสไตล์ของตัว Yaris เดิมนะแล้วก็จะตรงนี้นะครับเป็นปรับเป็นสีดำนะครับอันนี้ไม่ใช่ชุดแต่งนะอันนี้เป็นชุดตัวมาตรฐานของเขาแล้วก็กรอบตัวนี้นะครับตัวไฟ LED ตรงนี้ก็เป็นตัวชุดของรถเขาอยู่แล้วนะฮะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED Multi Reflector นะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็น ไฟ Daytime นะ วิ่งอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าตัวไฟเลี้ยวนะยังเป็นไฟหลอดอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะขยับต่อมาด้านข้างนะฮะเราจะเห็นนี่เลย ล้อแม็กซ์อลลอยนะฮะ ปกติถ้ารุ่นปกตินะฮะเขาจะใช้ล้อแม็กซ์อลลอยที่เป็นแบบขนาด 15 นิ้วนะ จะถูกขยับเพิ่มเติมเป็น 16 นิ้วนะฮะตัวนี้ ตัวยางเนี่ยที่ใช้นะฮะไซส์เนี่ยผมดูไซส์แป๊บหนึ่งนะฮะนี่เป็น 195/50 R16 เนี่ย ตัวแม็กเห็นไหมจะเป็นสี two-tone นะ สีดำกับเงินปัดเงานะแล้วก็มีตา X ตรงนี้เลยนะครับเบรกแน่นอนครับเป็นดิสเบรกนะแล้วก็จะมีตัว ซุ้มล้อแบบนี้นะ ถ้ารุ่นปกติทั่วๆไปเขาจะไม่มีซุ้มล้อแบบนี้นะแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้มันถูกแต่งให้เป็น crossover นะครับ มันก็เลยจะมีซุ้มล้อแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวช็อคอัพนะครับและสปริงนะฮะ มันถูกเปลี่ยนชุดใหม่ให้มันสูงขึ้นนะแต่มันจะอยู่ด้านในนะเราจะไม่เห็นนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็น crossover ถ้ารุ่นปกติเนี่ยซื้อมานะฮะที่เป็นตัว Premium X ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ อันนี้คือชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ สีดำๆเนี่ย เห็นไหม นี่คือชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามานะนี่แบบนี้เลย ให้ดูแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมท้ายมันจะถูกยกขึ้นมาเห็นไหมครับ ปกติมันไม่สูงขนาดนี้มันจะอยู่แค่ประมาณนี้เองนี่มันสูงขึ้นนะมันเปลี่ยนทั้งโช้คนะแล้วก็ตัวสปริงข้างหลังก็เป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะมันยังอยู่ในชุดที่เป็น Eco Car อยู่นะ ขยับมาถึงด้านหลังนะตรงนี้เลยไฟก็ยังเป็นทรงเดิมนะเป็นแบบLED นะเหมือนเดิมตัวนี้ก็จะมีกล้องนะด้านหลังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนเดิมเลยสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือชุดนี้นะครับ ชุดตกแต่ง X Urban นะชุดนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะเป็นสไตล์คล้ายๆมันดูบึกบึนอะ ให้มันดูบึกบึนมากขึ้นอะไรๆประมาณนี้นะครับแน่นอนครับมี กล้องบันทึกด้านหลังนะ มีไฟเบรกดวงที่3เนาะแล้วก็ตัวที่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะตรงนี้แล้วก็มี สปอยเลอร์ตรงนี้นะฮะเป็นสีดำนะครับ เปิดดู จริงๆทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะฮะ ก็ เปิดมาก็เป็นชุดซ่อมนะไม่ใช่ยางอะไหล่แล้วเนาะ เป็นชุดซ่อม นะ แล้วก็ปิดเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมภายนอกเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมกระจกมองข้างก็ยังเป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำนะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะ ไฟหน้าเนี่ยมีระบบ follow me home นะฮะ follow me home คืออะไรหมายความว่าเราดับเครื่องปิดประตูล็อกรถเรียบร้อย ไฟจะยังติดอยู่เพื่อส่องสว่างให้เราเดินเข้าบ้านได้แบบปลอดภัยอยู่ก่อนนะฮะ สักพักหนึ่งแล้วมันถึงจะดับนะอันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆของภายนอกนะส่วนด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าตัวรถนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีระบบ Smart Entry นะฮะ ผมมีกุญแจนี้นะผมไปยืมเข้ามานะ แบบนี้ผมจับปุ๊บมันจะยังไม่เปิดนะจนกว่าเราจะกด ปุ่มแบบนี้นะครับถึงจะเปิดนะครับถ้าในกรณีที่เราไม่ได้กดจากรีโมทนะ เราเข้ามา โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือตัวเบาะนั่นเองนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นสี two-tone นะมีคำว่า X ตรงนี้นะเห็นไหม เขาเดินเส้นแบบนี้เป็น X นะเป็นสี two-tone เขาเรียกสีนี้ว่า Terra Rosa นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรน่าจะแปลว่า rose rose อะไรสักประมาณนี้ละมั้งครับเดากันนะ เข้ามาหน้าตาก็ ไม่ต่างกันจากตัวเดิมนะครับ คล้ายๆของเดิมแหละนะครับ หน้าจอก็ยังเป็นขนาด 6.7 นิ้วเหมือนเดิมเนาะตรงนี้นะครับมี Android Auto นะ ให้ใช้งานได้อยู่นะ ผมไม่รู้เปิดได้ป่ะนะ มีกุญแจนะ นี่เป็นแบบนี้นะ 6.7 นิ้วนะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เนาะนี่ก็ Continue ดู นู่นนี่นั่น จริงๆ UI เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแบบนี้เลย อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ ก็หน้าปัดเหมือนเดิมนะครับ หน้าปัดแบบ Optitron นะก็จะเน้นใช้เข็มอยู่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวแสดงผลนะ ไม่ได้สตาร์ทรถนะไม่สตาร์ทดีกว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นนะ เพราะว่าเราอยู่ในฮอเนาะสัมผัสครับเขาบอกว่าเปลี่ยนตัวสัมผัสนี้ให้มันดูนุ่มมากขึ้นนะเฮ้ยมันก็โอเคมากขึ้นจริงๆให้มันดูดีจริงๆนะฮะส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะฮะก็จะมีพวกเนี่ยเป็นปุ่ม multifunction นะฮะมีปุ่มนู่นนี่นั่นให้ใช้งาน มี push start ตรงนี้นะครับไว้ให้ใช้งาน อื่นๆก็จะมีอะไร อันนี้แอร์อัตโนมัตินะ แต่ว่าไม่ได้แบ่งโซนเนาะนี่แบบนี้อัตโนมัติไหม auto นี่ไงเห็นไหมอัตโนมัติเนาะแล้วก็นี่ครับกระจกมองหลังนะฮะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็กระจกอันนี้ไม่มีไฟเหมือนเดิมนะกระจกแต่งหน้าไม่มีไฟเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกมีกล้องนะฮะนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมได้ยินเสียงเมื่อกี้เลย กล้องมาแล้วนะครับอันนี้จริงๆก็มาจากตัวเดิมแหละ ก็จะมีอยู่ตัวนี้อยู่นะครับอ่ะเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นแบบ CVT เนาะแล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะไม่มีอะไร พวกนี้นะแล้วก็เบรกมือเนาะแล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นะอ่ะไม่มีอะไรต่างเยอะนอกจากตัวสีเบาะนะฮะก็สวยขึ้นนะเพราะผมถามผมเนี่ยเบาะมันก็สวยขึ้น แล้วก็สัมผัสดีขึ้นนะ แล้วก็จุดที่มันเป็น soft touch ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนวัสดุใหม่ให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะ แต่ว่าไอตัวด้านแผงเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะที่เปลี่ยนก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะโอเคผมปิดสวิตช์ให้เขาก่อนนะ เดี๋ยวดูไหนดูสิเป็นอย่างนี้นะหน้าจอก็ประมาณนี้เนาะอ่ะเนี่ยเอาพูดถึงไหนๆก็แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาจะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ นอกจากของเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือพวกถุงลมนิรภัยนะครับ7ตำแหน่งนะฮะก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวก ABS EBD นะฮะ BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบ Traction Control ระบบช่วยออกตัวทางบนทางลาดชันอะไรพวกนี้ก็มีครบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีตัวที่เป็นระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะก็จะเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชนหมายความว่าถ้า รถเกือบจะชนเนี่ยหรือมันตรวจจับว่ามันมีความเสี่ยงที่จะชน มันจะเตือนนะฮะมันช่วยเตือนเราด้วยนะเป็นออปชั่นเสริมนะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย เป็นแบบไฟฟ้านะปรับได้กี่ทิศทางดูสิ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวนะเข้าออกไม่ได้เนาะแล้วก็แต่ว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะปรับความหนืดได้ตามความเร็วนะขับช้าก็เบาหน่อยขับเร็วก็ หน่วงหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะดับให้เขาหน่อยนะ ยังไม่ได้ขับนะเป็นหน้าจอประมาณนี้เนาะอ่ะ ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกรอบครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านหลังครับเบาะก็คล้ายๆกันเนาะก็ปีตัวสี Terra Rosa นะเป็น two-tone นะแบบนี้แต่ว่าไม่มี เอ้าทำไมไม่มีที่พักแขนล่ะ เสียดายเนาะน่าจะมีที่พักแขนด้วยอ่ะเบาะตัวนี้นะครับก็พับได้มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ นะกดไป แล้วก็พับลงมาแบบนี้ ข้างนู้นไม่พับนะขี้เกียจนะโอเค อ่ะเอาให้ดูว่ามันพับได้จริงๆแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้นะฮะ ตัวสวิตช์ตรงนี้ ก็เป็นช่อง USB เพิ่มให้อีก2ช่องนะ USB ปกตินะใช้ตรงนี้ได้เลย นะครับก็เหมือนเดิมขนาดเท่าเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แบบเปลี่ยนเฉพาะตัวสีตัวเบาะนี้นะครับขนาดเท่าเดิมไม่นั่งแล้วอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะของตัว Toyota Yaris สำหรับเครื่องยนต์นะฮะยังเป็นตัวเดิมเลยนะฮะเป็นรหัส 3NR FKE นะครับใช้แบบขนาด 1.2 ลิตรนะฮะ 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์วนะครับแบบ Dual VVT IE ด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยให้กำลังสูงสุดได้ที่ 92 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตรก็คือรหัสเดิมเลยตัวเครื่องเดิมด้วย นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ performance เนาะเพียงแต่ว่าความสูงของรถมันจะแตกต่างจากเดิมนะครับก็คือตัวนี้ตัวแต่งนะต้องบอกอีกทีนะตัวนี้คือตัวแต่งนะ ตัวแต่งต่อยอดมาจากตัวที่เป็น Yaris Sport Premium X นะในรุ่น Two Tone หลังคาดำแบบนี้นะ มันจะ ราคานะครับอยู่ที่ 684,000 บาทนะ ราคาปกตินะแต่ถ้ามีชุดแต่งแบบนี้นะครับชุดแต่งเขาเรียกว่าชุดแต่ง X Urban นะจะมีเนี่ยพวกแม็กซ์ใหม่มีสปอยเลอร์หน้าปรับความสูงของโช้คใหม่ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย บวกเพิ่มอีก 44,600 บาทนะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อรวมแล้วผมรวมให้แล้วนะมันจะอยู่ที่ 728,600 บาทนี่ก็คือราคาของชุดแต่งและรถคันนี้เลยนะฮะก็คือ ตัว Toyota Yaris X Urban นะตัวนี้เป็นแต่งต่อยอดมาจากตัว Premium X นะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวรถคันต่อไปนะฮะเราจะได้ไปดูรุ่นไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับ เรามาต่อกันคันที่ 2 เลยดีกว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะมาดู ตัว Toyota Yaris ATIV กันบ้างดีกว่านะครับ แน่นอนครับว่าถ้ามาบอกว่าเป็น ATIV มันก็จะเป็นสไตล์ซีดานเนาะ นี่ก็จะยังเป็นอยู่ในกลุ่ม Eco Car เหมือนเดิมนะครับ ตัวเครื่องยนต์ยังเป็นชุดเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือตัวรหัสที่เราบอกไปกับรุ่นเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือ 3NR FKE นะครับแบบ 1.2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ DOHC นะฮะแล้วก็มี Dual VVT-iE นะฮะที่เป็นระบบเครื่องยนต์นะฮะให้ความแรงได้สูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตร แบบเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ แต่ตัว Model Year 2021 ตัวนี้นะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้คือตัวรุ่นท็อปสุดนะฮะก็คือตัว ATIV Sport Premium Two Tone Two Tone ยังไงรอบนี้มีหลังคานี่มาแล้วนะฮะเป็นหลังคาดำ ของ ATIV นะฮะเป็นหลังคาดำแล้วนะ ตอนนี้บวกเข้ามานะครับ แล้วก็แน่นอนครับการดีไซน์ก็ยังคล้ายๆของเดิมแต่จะมีรายละเอียด ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะอย่างตัวกระจังหน้านะครับเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะจะไม่เหมือนเมจของตัวที่เป็น Yaris ปกตินะ ตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่า horizontal line นะก็จะคือแนวนอนนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้สีดำเลยนะฮะแล้วก็ไฟหน้าครับเป็น multi reflector นะครับ LED ครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละนะฮะแล้วก็มีไฟ daytime running light นะครับไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดอยู่ แต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ เป็นตัวใหม่เป็นสีดำเนาะแล้วก็การตกแต่งตรงนี้ครับก็จะแตกต่างจากตัวรุ่นที่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวรูปแบบของวัสดุตรงไฟ LED ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะฮะและก็ตัวสปอยเลอร์หน้าก็จะแตกต่างจากตัวที่แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะขยับมา ด้านข้างอ้าวลืมบอกไปไฟหน้ายังมีระบบ follow me home นะครับเหมือนตัว Yaris เมื่อกี้เลย นะฮะ มาที่ล้อนะครับ นี่คือลายใหม่นะครับ จริงๆอ่ะตัวล้อไซส์เดิมนะฮะก็คือ 185 60 ขอบ 15 นะไซส์เดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวลาย Max นั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะใช้ two-tone เนาะนี่จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีเงิน ตัดขอบแบบนี้เลยนะลายกี่ก้านนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ก้านนะฮะ12 ก้าน 12 ราศีว่ากันไปนะ อ่ะสังเกตดูเห็นไหม ตัวความสูงครับของเนี่ยมันจะต่างกับตัวที่เป็น นี่ด้าน X Urban นะมันจะสูงขึ้นนะครับเห็นไหมเพราะตัวนั้นมันเปลี่ยนโช้คกับสปริงใหม่ ตัวนี้มันจะเท่าเดิมปกตินะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในรุ่น Model Year 2021นะก็คือตัวสเกิร์ตด้านข้างนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่นะ แบบนี้ นะครับ นี่แบบนี้เลย ตัวมือจับก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็เป็นระบบ Smart Entry เหมือนเดิมนะครับ กระจกมองข้างเพิ่มความสปอร์ตด้วยการใช้สีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่บนตัว กระจกมองข้างเลยนะครับขยับต่อ ล้อหลังไม่ต้องดูแล้วเนาะเหมือนกันแหละนะครับเป็นดรัมเบรกนะเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็ไฟท้ายครับ ก็ยังทรงเดิมเนาะเนี่ยไฟท้ายก็ยังเป็นแบบ LED Light Guiding นะแบบเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเข้าใจว่ายังเป็นหลอดอยู่นะ น่าจะเป็น LED ในชุดนี้นะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นหลอดนะเหมือนเดิมนะครับ มีกล้องหลังนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับสเกิร์ตนะฮะด้านล่างอย่างนี้จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่นะจะต่างจากเดิมเนาะ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์ ตรงนี้นะครับหรือใครจะเรียก ducktail ก็ ไม่ว่ากันนะฮะ ตรงนี้แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3เนาะ มีกล้องนะกล้องบันทึกด้านหลังนะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามบนนู้นนะครับ เปิดมา อ่ะ เปิดประตูท้ายนะก็จะเป็นอย่างนี้ จริงๆรุ่นที่แล้วอ่ะ มันมีตัวหนึ่งที่มันมี skybox ด้วยนะ ตัวนี้มันหายไปแล้วนี่เป็นผ้ายางไม่ว่ากันหายไป แล้วก็เป็นชุดซ่อมเหมือนกันนะครับแบบตัวเมื่อกี้เลยไม่มีอะไรแตกต่างนะ ตัวนี้ปิดตึ้งนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะภายนอกนอกจากหลังคาดำนะเป็นสิ่งที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็จะมีเนี่ยเราจะเห็นเป็นนูนๆนะนี่เขาไม่ได้ทำเอาแค่สวยนะครับ เขาจะเป็นร่องตัดลมนะป้องกันเรียกว่า ให้ลมอะครับมันไหลไปได้ง่ายขึ้นลดแรงปะทะนะครับตัวนี้เป็นร่องอากาศที่ให้มันไหล ได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็จะทำให้รถเนี่ยขับได้เร็วขึ้น นะฮะ อันนี้เป็นภายนอกนะครับเดี๋ยวภายในมีอะไรบ้างไปดูกันครับ มาครับเราเดินเข้าไปสู่ ภายในของตัว Yaris ATIV กันบ้างนะฮะตัวเบาะครับก็ ทรงเดิมนะครับแต่เขาบอกว่ามีการปรับวัสดุ ให้มันมีความพรีเมียมมากขึ้นนะฮะมันก็จะมีการผสมกันของระหว่าง หนังแท้นะครับกับหนังเทียมนะผสมกันไป ก็ ผมว่า ตรงนี้น่าจะแท้นะตรงนี้น่าจะแท้ตอนนี้น่าจะเทียม นะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมเดานะจากที่สัมผัสดูนะ เหมือนกันนะครับอ่ะ มีอะไรใหม่ไหม จริงๆก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร แตกต่างไปจากเดิมเลยนะฮะอ่ะกุญแจมีไหม กุญแจมีนะอ่ะผมเปิด ตามความซนเหมือนเดิมนะก็หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto เหมือนเดิม นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปกระจกมองหลังนี่เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติเนาะแบบนี้เลยก็ดีขึ้นนะผมว่า Eco Car ใส่กระจกมองหลังเป็น ตัดแสงอัตโนมัติก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ แอร์อัตโนมัตินะไม่ได้แยกโซนเนาะตรงนี้ พวงมาลัยก็สัมผัสเหมือนเมื่อกี้แหละรุ่น X Urban ที่จับเมื่อกี้นะฮะก็สัมผัสเดิมเลย เมื่อกี้แต่ว่าดีขึ้นกว่าตัวเก่านะผมว่าตัวนี้ดีขึ้นกว่าตัวเก่าจริงๆแล้วก็ปุ่มนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เนาะ เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับแล้วก็มีเกียร์ S ให้ขับ <laughs> เป็นโหมดสปอร์ตนะไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยน 1 2 3 4 5 ไม่ใช่แบบนั้นนะ เป็นโหมดสปอร์ตนะแล้วก็มีเกียร์ B สำหรับลงเขานะก็เอาไว้ใช้ได้ นะครับอ่ะหน้าจอ Optitron นะผมกดอีกทีนึงนะ Optitron ด้านซ้าย ด้านกลางเป็นเข็ม ด้านขวาเป็น ดิจิตอลนะ นี่มันก็ปรับตัวระบบ ความปลอดภัยได้ LDA ก็คือตัวระบบเตือนการออกนอกเลนนะเปิดปิดได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับระบบความปลอดภัยอื่นๆอ่ะย้ำอีกทีนึงมีอะไรบ้างถุงลมนิรภัยนะครับ7ตำแหน่งนะ ครบเลยหัวเข่าก็มีนะ ABS EBD BA นะฮะตัวระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC หรือ Traction Control นั่นเองนะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีนะครับและสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS ก็คือ ถ้าเกิดรถสังเกตแล้วว่าเราจะอาจจะมีการชนเนี่ยมันก็จะทำการเตือนเรานะให้เราทำการเบรกนั่นเองนะฮะตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับก็แน่นอนครับปรับได้แค่ขึ้นลงนะเหมือนตัวเมื่อกี้แหละนะครับนี่แบบนี้เป็นระบบไฟฟ้า EPS นะจะปรับความหน่วงได้ตามความเร็วที่เราใช้นะค่ะขับมาช้าๆมันก็จะเบาหน่อยนะฮะขับเร็วมันก็จะเริ่มหน่วงหน่อยนะอ่ะอันนี้ก็ เป็น ภายในนะฮะด้านหน้านะครับของตัวToyota Yaris ATIV นะครับตัวนี้เป็น Sport Premium นะแบบ two-tone หลังคาดำเนาะซึ่ง หลังคาเนี่ยจะดำเสมอนะฮะถ้าเราซื้อสีขาวหลังคาจะดำซื้อสีแดงหลังคาก็จะดำเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของด้านหน้าเนาะ อย่างอื่นมีอะไรอ่ะก็ไม่มีเนาะมันไม่มีอะไรแตกต่างอ่ะ ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะเอาไปดูด้านหลังดีกว่าเป็นไงบ้าง เข้ามาที่ด้านหลังนะฮะ ของ Toyota Yaris นะฮะตัวนี้ Yaris ATIV ด้วยนะไม่ใช่ Yaris ธรรมดานะก็เป็นสไตล์ซีดานเนาะก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเบาะก็จะเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันนะครับผสมกับหนังแท้นะครับ แต่ว่าตัวเบาะอะครับพับไม่ได้เนาะ พับไม่ได้เลยเนาะนี่ แปลกดีเนาะเป็นรุ่นซีดานที่พับไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดายาริสแบบแฮชแบ็กพับได้นะ ก็เสียดายเนาะจริงๆแล้วมันก็ควรจะพับได้เหมือนกันเนาะใช่ไหม มันก็จะได้ช่วยเก็บของได้ดีขึ้นอันนี้เป็นกล้องเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมมาเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันก็คือตัวช่องนะครับที่เป็นช่อง USB ตรงนี้ 2 ช่องนะตัวความจุของไฟก็ 2.1 แอมป์นะก็ชาร์จโทรศัพท์ได้แหละแต่ชาร์จแท็บเล็ตก็ ช้าหน่อยนะจริงๆชาร์จโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ก็ช้าแล้วแหละแต่ว่าเอาก็ยังดีนะอย่างน้อยก็ยังมีให้นะครับดีกว่าปล่อยให้มันหมดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับคร่าวๆของตัว Toyota Yaris ATIV ตัว Model Year 2021 ครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของคันนี้เลยนะฮะตัวที่เป็น Toyota Yaris ATIV นะจะเป็นสีขาวนะสีขาวแล้วก็หลังคาดำนะครับตัวรถปกติเนี่ยมันจะอยู่ราคาที่ 674,000 บาทนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีพิเศษเนาะเป็น White Pearl เนี่ยจะเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเพิ่มหลังคาดำเนี่ยก็อีกเป็นอีก 7,000 บาทนะครับรวมทั้งสิ้นแล้วนะเอาแบบนี้เลยนะ ถอยที่โชว์รูมโตโยต้านะ 686,000 บาทจากบวกจากเดิมนะครับ674นะบวกอีก 12,000 นะเป็น686นะก็สามารถถอยออกไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว รายละเอียดนะครับของตัว Toyota Yaris ATIV นะครับตัว บนสุดนะฮะที่เรียกว่า Sport Premium ครับส่วนใครนะครับที่สนใจนะฮะต้องการอยากจะไปลองขับนะครับอยากไปลองนั่งนะฮะลองไปลองสัมผัสนะ อยากดูตัวจริงของทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะฮะตัว Toyota Yaris X Urban นะฮะตัวแต่งพิเศษฮะหรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Yaris ATIV นะที่เราดูเมื่อกี้นะตัว Sport Premium หรือจะเป็น Toyota Yaris ที่เป็น Sport Premium ปกติก็มีเหมือนกันนะฮะก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมของ Toyota ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะฮะรถน่าจะพร้อมที่ศูนย์บริการเรียบร้อยแล้วนะฮะรับรองว่ารอบนี้ฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลง อยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ลองไปดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถูกใจคุณหรือเปล่านะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับของการพาชมรอบคันในรอบนี้นะฮะส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าคุณชื่นชอบนะครับการรีวิวรถนะครับการพาชมรอบคันรถใหม่แบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับให้กับช่อง Autodeft บน YouTube ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อคุณกด Subscribe กับกดสั่นกระดิ่งแล้วเนี่ย คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยเพราะว่าทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปใหม่เนี่ยมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งเลยครับส่วนครั้งนี้ครับผมเอิร์ธนะครับขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ